ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roller Champion นะครับ เจ้าเกมนี้เป็นเกมฟรีที่แจกอยู่ใน Epic Game นะครับ สามารถกดเข้าไปโหลดได้นะครับ เกมนี้นะครับมันจะเป็น Roller Skate นะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งอยู่ในลู่วิ่ง แล้วก็ชูตบอลลงห่วง จะแบ่งเป็น สองฝั่งนะครับ ฝั่งละสามคนนะครับถ้านึกภาพกันไม่ออกก็ท่านผู้ชมเคยดู Alita Battle the Angel ไหมครับฉากท้ายเรื่องเลยนะครับที่นางเอกเนี่ยต้องไปเล่นเกมเกมหนึ่งนะเพื่อที่จะขึ้นไปบนเมืองที่สูงที่สุดของของในหนังนะแล้วก็คือมันจะเป็นเกมคล้ายๆเกมนี้นะครับที่มีโรลเลอร์สเก็ตแล้วก็ชูตบอลให้ลงห่วงนะครับใครชูตได้ครบ ห้า แต้มก่อนก็ชนะนะครับตอนนี้นะครับผมเล่นได้แค่ สอง โหมดนะครับก็คือ Quick Match กับเอ่อ Skate Trap Park นะครับส่วน Rank เนี่ยกับ Surprise Event เนี่ยคือมันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมก็เลยจะเล่น Quick Match แมตช์ธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะถามว่าเกมนี้หาห้องนานไหมก็เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยประมาณ หนึ่ง นาทีได้ครับไม่ถือว่านานมากแต่ก็ไม่เร็วจนเกินไปนะก็คือกลางๆนะครับส่วนเกมนี้ครับภาพนี่คือภาพสวยไม่ค่อยกินสเปคคอมนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับคอมกลางๆ
Sometimes I'm looking at the eye and I do the fire.
อ๋อ อ๋อ
Open for love.
อ๋อ <laughs> เขาเป็นไรอ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ยอันนี้คือเกมอะไรครับเนี่ย อันนี้คือเกมร้องเพลงเหรอครับเนี่ย <laughs> ขอขอได้ทีมดีๆนะครับ มาไป เราต้องรอ โอ๊ยโหกระแทกไม่โดน นี่อ่ะอุ้ยโอเค โอ้โหไม่ได้ มันได้ โอเคครับเฮ้ยเสียงหลง โอ้โหกระโดดไม่ทันนะ ฮัลโหลเพื่อนเอา โอ้ โหโดนใครบ้างวะเนี่ย โอเค เห็นไหม เห็นไหมเอา เอา โอ้ no โอ้ no เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเหมือนคนนี้เขาจะเล่นเป็น อ้อ <laughs> โดนกระแทกเอ้าไปแล้วไปตาม ตามมั้ง อย่าให้หนีไปได้ โอ้โหโดนสอง โอ้โหมันต้องไปดักฝั่งนู้นว่ะ เดี๋ยวครับไป อย่าให้มันโอ้โห โอ้โหไม่โดน เดี๋ยวมันวนไปเรื่อยๆเลย ต้องต้องทำลายรอบมันอะ โอ้ยโอ้โห เอาขอบคุณ ไปเพื่อน โอเคหลบ ไป <laughs> กระโดดหลบไปดี นะครับ กระโดดเรียกเพื่อนนะ กระโดดเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน ชุด ชุด ชุดเถอะ เอา โอเคมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม โหเราเสียรอบเลยครับ เอาไหน ต้องวนกลับมาใช่ปะ เสียเวลานะโอเคต้องมันต้องวนมาทางนี้ มันจะเล่นรอบไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะสอนย้อนสอนเหรอโอเคต้องดักให้ได้ครับ โอเคเราเราไปช่วยเพื่อนตรงนู้นฝั่งนู้น เอ้าโอ้โหโดนแย่งไปแล้ว โอ้โห tackle ไม่โดนนะ โอเคสกัดได้อยู่สกัดได้อยู่ โอเคต้องทำความเร็วครับ ไป ไป ปึ๊บ สวย สวยฮัลโหล เอ้าทำไมทำบอลหลุดละเพื่อน เฮ้ยตานี้ตึงว่ะ โอเคเอ้า โอเคครับตามตามใหม่ ไปเร็ว โอเค โอเคได้อยู่ โอเคได้ครับ ไป โอ้เพื่อนโดนโดนตามเต็มเลย เฮ้ย ช่วยก่อนช่วยก่อนสวยเพื่อน โอ้เริ่มใหม่เลยผมไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นแล้วกัน สกัดตัวนี้ไม่โดน โอ้มันก็ไปว่ะ อือหือ ส่งช้ามากเพื่อน เออ ไม่นะ โอเคไม่ได้ <laughs> โอเคได้อยู่ ส่งมาเร็วสวย ไป นี่ต้องเล่นกันเป็นทีม โอเคกลับไปรับเพื่อนฝั่งนู้น โอเคครับเรียกเพื่อนก่อน โอเคว่าว่าเราอยู่ตรงนี้ สวย ขอสักแต้มสักแต้มก่อนเออ เดี๋ยวไม่ได้อู้ได้แต้มหนึ่งนะ โอ้อย่างยากลำบากครับ มา เนี่ยโอ้หลบมาได้ครับโอ้โหแล้วเราหลบมาตรงนี้ อย่างสวยนะ มาได้แต้มหนึ่งแล้ว เออกว่าจะได้นะ โอเคมันมันมันต้องเล่นเป็นทีมอย่างเงี้ยแหละครับ นะเกมนี้ โอ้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  นี่ไง กระแทกไปทีนึง เพื่อเรียกเรียกบอล ไป โอเค <laughs> เล่นกันอยู่สองคน โอเคได้ถึงอยู่ นะครับ เอ้าโดนแย่งไปแล้ว นี่ตามอะ ตามอะ โอเค ได้ไหม โอ้โห เราไม่น่าเข้าไปหามันเลย โอ้โอ โอ้กระแทกไม่โดน นะเอ้าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่อย่ากระตุกเรียบร้อยครับ เน็ตหลุดครับท่านผู้ชม <laughs> มา ตานี้ขออย่าให้หลุดอีกนะ <laughs> เออ โอ้วันนี้ยังเล่นแบบไม่ดีเลยนะครับรู้สึกเน็ตนี่แบบโอ้โหไปไปไวมากเลย <laughs> ได้แค่แต้มเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็หลุดยาวนะครับมาตอนนี้ขอให้เล่นเต็มเกมนะ มา ขอให้ได้เล่นเต็มที่แล้วกันเนาะ ครับเราไป ขัดแข้งขัดขา ฝั่งนี้สักคนหนึ่งไม่ได้เลยเดี๋ยวบอลมาฝั่งนู้นนะ โอเค มันได้ไปครับ เล็งดีๆนะ เล็งดีๆโอเค ได้อยู่เอาเอา โอเคเราไปรอรอเพื่อนโอ้โหเต็มเลย ฮัลโหล เพื่อนไม่โชว์เดี่ยวเพื่อน เพื่อนไม่โชว์เดี่ยวไม่โชว์เดี่ยวเพื่อน โอเค เพื่อนไม่โชว์เดี่ยวเพื่อน เพื่อนไม่โชว์เดี่ยวโอเคเพื่อนโชว์เดี่ยวครับ เออดีจริงๆชูดก็ชูดไม่เข้าโอเคได้ครับ ไป ที่เกมนี้เขาเล่นกันเป็นทีมนะ โอเค เฮ้ยสามแต้ม เออได้เว้ยวู้ฮู้ มาสามแต้มอะ มาถึงก็ได้สามแต้มเลยครับโอ้โห หลบไปทีนึง <laughs> หลบใครไม่รู้นะหลบอากาศแล้วก็ชูดเข้าไปนี่ เกมนี้เขาเล่นกันเป็นทีมอะไม่ใช่โชว์เดี่ยวนะครับ มา มาเราได้สามแต้มละ รอบอลออกมา โอ้บอลออกมาฝั่งนู้นนะ โอเค โอ้ สวยละ มันต้องกลับมาวนตรงนี้ก่อนนะกระแทกไม่โดน กระแทกช้าไปอะ โอเค ไปไปรอเพื่อน ปึ๊บนี่กระโดดสูง <laughs> กระโดดสูงไปทำไมไม่รู้เอ้าชิบหายแล้ว โอ้ย เอ้าเพื่อน เอ้าเพื่อนลงไปแล้วเอ้า มาดิ มาดิ โอ้ไม่โดน โอ้โหมันจุก โอ้โห โอเคครับ โอเค รอเพื่อนวนไปหนึ่งรอบก่อนแล้วเราค่อยไปขอบอลตรงนี้ ขอบอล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  เฮ้ยอ๊บโอเคหลบ โอเคหลบ โอเคหลบ โอเค ได้แล้วครับ แต้มหนึ่งโอเค เอาไปก่อน <laughs> ไม่รู้อ่ะ มีให้ชูดก็ชูดไปนะครับ โอเคมาเหลืออีกแต้มเดียวครับ เนี่ย หลบใครไม่รู้นะ <laughs> หลบไปอีกแล้วอะแล้วก็ชูดเข้าไปนะ มาครับเวจีวันนี้ โอ้โหทำไปสี่แต้มคนเดียวนะ <laughs> เหลือเชื่อ มา นี่บอกว่าไม่ใช่เกมโชว์เดียวนะครับ แต่ก็ทำ <laughs> ทำแต้มคนเดียวนะครับ ตัวจบสกอร์ครับผมอะ โอเค ไป ไป โอเคครับ เอ้า โอเคลุมมันลุมมันเพื่อน ตามมัน โอ้โห ไม่ได้ ได้แล้ว ไป สักคน อืมโอเคครับ ส่งไป เราไปรอตรงนี้แล้วกัน โอ้โห บอลหลุด อืม โดนแย่งนะ โอเค ได้ครับ โอเค หลบมาได้ อืม ให้เพื่อนไป โอเค ตามเดียวเพื่อน เราทำได้เพื่อน โอ้โห โดนแย่งครับ นี่ไงไปดิ อืม เอ้า โดนดัก โอ้โห โอเค เห็นไหม เห็นเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล โอ้โห โดนสกัด เอ้า <laughs> โอ้ มัวซัวตัวเหล่งไปหมดแล้วครับ โอเค ยังพอมีเวลา เดี๋ยวมัน อย่า มันต้องเริ่มใหม่ไม่ใช่หรอ โอเค ได้ เออโอเค โอ้โห ส่งไป ส่งไปไม่ถึงเพื่อน โบกไม้โบกมือ โบกไม้โบกมือเรียกเพื่อน ฮัลโหล เพื่อนไปไหน เออ พาเสียบอลอีก โอ้โห Where you go bro โอ้โห ไม่โดน <laughs> สึกไม่แม่นนะตอน tackle เนี่ย ไปเร็ว ขอบอล ขอบอล เอ้า ฮัลโหล โอ้โห <laughs> ถ้าใครได้ยินเสียงกดคีย์บอร์ดรัวๆ คือผม <laughs> ผมไม่นี่นะ ผมกด E รัวๆ เรียกเพื่อนนะ โอเค กด F ส่ง ส่งเราไป โอเค เพื่อนวนไปรอบหนึ่งแล้ว ฮัลโหล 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 my friend คนนี้ชอบโชว์เดี่ยวเหรอ คนนี้ชอบโชว์เดี่ยวเหรอ โอเค รอบหนึ่งเพื่อน อืม ชุด ชุด เอาให้เข้า เข้าไหมเฮ้ย ไม่เข้าเหรอ โอ้โห ไปไหน คือโชว์เดี่ยวแล้วก็ชูดไม่เข้านะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย เพื่อน เพื่อนส่งมาเพื่อน โอ้โห ให้ ให้คนโชว์เดี่ยวอีกแล้ว โอเค เอา นะผมอยากรู้ว่าเขาถ้าเขาโชว์เดี่ยวเนี่ยเขาจะทำเข้าเข้าไหมอ่ะชูให้เข้า โอ้ยแต้มเดียวไงเพื่อนเองแค่แบบเข้าเส้นชัยแล้วเองก็ เองก็นั่นแหละแค่นั้นแหละจบจบนะ โอ้โห ทำไมไม่ส่งอ่ะ <laughs> ฮัลโหลเพื่อน อ้าวโอ้โหโดนกระแทกรัวๆเลยโอเคมันต้องกลับไปตีวงอ่ะนะฝั่งนู้น โอเคมา นี่อ่ะ มันเฮ้ยเพื่อนเก็บได้ไหมโอเคน่าจะเก็บได้ครับไปไป โอเค เรารอตรงนี้แล้วกัน ส่งมา โอเคได้ครับน่าจะชนะแล้วล่ะ ไป เออวู้ฮู้ห้าแต้มคนเดียว <laughs> คนเดียวเหมาอ่ะโอ้โหสุดยอดนะชนะแล้ว เนี่ยรอเพื่อนตรงนี้แล้วเราก็พาเข้าเส้นชัยครับ ถูเข้าไปตึง นะชนะครับได้ห้าแต้มคือชนะเลยนะเออ นี่ครับ เอาเวจีฮะ <laughs> เออ ผมเขียวนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่เรานะเราเราใส่หมวกแค่นี้นะ <laughs> นี่ นะก็ฝ่ายชนะก็มาเต้นเยอะๆนะฝ่ายแพ้นะครับ <laughs> โอเค นะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Roller Champion ครับคลิปนี้อาจจะดูสั้นๆนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะผมเอามาเพราะว่าเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเผื่อสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้ใน Epic Game นะมันแจกฟรีนะที่ผมเล่นสั้นๆเพราะว่าหาห้องเนี่ยมันหาห้องนานไม่อยากให้แบบมันยืดเยื้อนะครับแต่ก็ถ้าเล่นก็สนใจก็ไปโหลดนะมาเล่นกับผมได้นะครับก็แอดเพื่อนตามชื่อชื่อนี้เลยนะครับ อาร์ วี จี สิบแปด นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากเล่นก็แอดเพื่อนมาเล่นกับผมได้ครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ